กด love กดไลค์กดหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาจ้าต้นหลิวก็รอเพื่อนๆเพื่อนๆมาเรื่อยๆนะคะ รอพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยนะคะรอให้เวลาชั่วโมงจบอืมได้เวลาชั่วโมงจบต้นหลิวก็ ลงนะคะอืม ใครก็จะเข้ามาคุยก็เข้ามาได้เลยนะคะ เออ ปกติไม่เห็นต้นหลิวไลฟ์เนาะบ่ายสองเมื่อก่อนนะไลฟ์อยู่ เมื่อก่อนนะไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไลฟ์อืมเดี๋ยวนี้ก็กลับขึ้นมาไลฟ์อีกรอบบ่ายสองนะคะ จะได้บอกให้พี่เพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจ ช่วงบ่ายสองนะคะ เป็นกำลังใจช่วงบ่ายสองให้เด้อจ้าเด้อ เนาะ อะไรวะคนไออะไรเนี่ย เครื่องนี้ <coughs> พี่ๆใจดี ผู้ใหญ่ใจดีข้างบนนะคะหกร้อยล้านดวงตาเด้อจ้ะ ขอบคุณยี่สิบหก love ยี่สิบหกไลค์นะคะพี่ๆเพื่อนๆอืม มาพูดคุยทักทายกันจ้าคนละ love คนละไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาทักทายกด love กดไลค์จ้า อ๋อ เป็นไล่ไก่ก่อน มาค่ะ มาค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งเจ็ดร้อยล้านดวงตานะคะอ่ะเอาขนมให้ลูกสาวกันเจ็ดร้อยล้านดวงตาเด้อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เข้ามาทักทายจ้า กินเลยกินเลยกินขนมเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะทั้งเจ็ดร้อยล้านดวงตานะคะ สวัสดีเด้อเจ็ดร้อยล้านดวงตาผู้ใหญ่ใจดีโอ้ยบันทึกวิดีโอจังไหนวะนี่พี่เต้มบอกว่าสู้ๆเด้อว่าสันต้นเลี้ยวว่าสันสู้ๆนะคะสติกเกอร์กระต่ายน้อยสู้ๆมานะคะพี่เต็มบอกสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะพี่เต็มสวัสดีทั้งแปดร้อยล้านดวงตาค่ะที่อยู่ข้างบนนะคะถ้าไม่ลงมาก็ขอคนละหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์กดเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวหน่อยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเอ้ยกดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะคนละหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์จงวิดีโอยาวอย่าน้อยน้อยที่จะเคยไปใช้ไฮไลท์อ่า